อ้าวหัวหน้าบอกชั้นค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะตั้งแต่เปิดปีใหม่มาเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าเนี่ย เนาะน่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะ เป็นไงบ้างเสาร์อาทิตย์ไปไหนมาคะ อยู่บ้านนะคะเรียนพิเศษนะเป็นเด็กดีเด็กสายวิทย์ต้องขยันไว้ก่อนเนาะอ่ะก่อนจะเข้ากิจกรรมในวันนี้นะคะครูมีของมาให้เราดูนะคะเดี๋ยวพื้นที่เล็กน้อย ช่วยกันตอบนะว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยเป็นอะไรแล้วก็ใช้ประโยชน์อะไรนะคะ จะให้ดูเพียงบางส่วนเท่านั้น อะไรคะ หมวกรู้เลยดูแค่นี้รู้เลยใช่ไหมคะใช้สำหรับ ใส่นะคะใส่ทำไมคะ
อุ่น
เพื่อความสวยงามหรือเปล่า อุ่นเนาะใช้อุ่นนะคะ อ่ะอันนี้อะไร ตุ๊กตาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้กอดนะคะ มีอะไรอีก อันนี้ อะไร
โปเกมอนโก
โปเกบอลใช่ไหมคะโปเกบอลอันนี้เป็นอะไรด้วย เป็นพวงกุญแจเป็นอะไรได้อีก เป็น power bank ด้วยนะคะอันนี้ถือหน่อยเดี๋ยวมันกลิ้ง อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมขอเวลาประกอบแป๊บ อ่ะอันนี้คือ โปเกบอลเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นโปเกบอลเหมือนกันแต่ว่าความพิเศษของมันก็คือ1 2 3แน่เป็นลูกเต๋าได้ด้วยนะคะ
ลูกเต๋า
อ่ะอันนี้อะไร
ตุ๊กตาแม่ลูกดก
ตุ๊กตาแม่ลูกดกใช่ไหมคะปกติมีกี่ตัว
มี4 ถึง 5 ตัว
มี4 ถึง 5 ตัวใช่แล้วนะคะคนที่มีอายุเก่าแก่หน่อยจะรู้จักเนาะว่ามันคืออะไร อ่ะอันนี้อะไร
ขวดน้ำ
ขวดน้ำหมดแล้วทำอะไรได้คะ
รีไซเคิลค่ะ
รีไซเคิลได้นะคะ อ่ะอันนี้นะคะ ใครไม่เคยใช้บ้างในการประยุกต์ทำศิลปะต่างๆใครเคยใช้ทำอย่างอื่นบ้าง ของเล่นแมวกล่องดินสอ ตามนั้นนะคะ มีอะไรอีก อ่ะอันนี้อะไรคะ
บิลค่าไฟ
บิลค่าไฟไว้ทำอะไรดี
จ่าย
เอาไปจ่ายเสร็จแล้วทำอะไรได้อีก
แก้อุ่นใจ
แก้อุ่นใจนะคะ อันนี้เป็นมุกในโรงเรียนมากเลยนะคะเล่นในทุกห้อง อ่ะอันนี้ เชือกใช่ไหมคะแลดูเป็นเชือกธรรมดาใช่ไหมแลดูเป็นเชือกธรรมดาแต่ว่าบางทีนะคะของที่ธรรมดาเนี่ยก็อาจจะไม่ธรรมดาก็ได้นะคะ สุดท้ายแล้วดีกว่า อันนี้อะไรคะ พัดนี้น่าจะเหมาะกับกล้องเนาะ สีแดงด้วยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ากล้องไม่รู้วิธีใช้พัดนี้นะคะมันก็จะเป็นแบบ นี้ ต้องลองมาเล่นดูนะ วันนี้ที่เอาของมาให้ดูก่อนที่จะเข้ากิจกรรมนะคะครูต้องการจะบอกอะไรกับพวกเรานะคะครูต้องการจะบอกพวกเราว่าของแต่ละอย่างใช่ไหมเห็นแป๊บเดียวก็รู้ละ ว่ามันคืออะไรเห็นนิดเดียวก็รู้ละว่าใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างแต่ของบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องเดานิดนึงใช่ไหมคะอาจจะต้องเดาหรือว่าอาจจะต้องดูนิดนึงว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะคะ มันคืออะไร ทีนี้เนี่ยของบางอย่างอาจจะเหมือนกันสองอันนี้เป็นโปเกบอลเหมือนกันแต่ว่าหน้าที่ก็อาจจะแตกต่างกันคุณประโยชน์ก็อาจจะแตกต่างกันหรือบางทีเนี่ย คุณค่าของมันก็แตกต่างกันด้วยเนาะของบางอย่างเราอาจจะไม่เคยเห็นไม่คุ้นเคยใช่ไหมคะอย่างเช่นพัดเมื่อกี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่รู้ว่าใช้ยังไงก็จะไม่สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้หรือว่าบางทีของที่เราเห็นว่าธรรมดาใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ธรรมดาก็ได้เนาะ เช่นเดียวกันนะคะเหมือนกับเราแต่ละคนเหมือนกันนะเราแต่ละคนเนี่ยมีคุณค่านะคะแล้วก็มีความสามารถที่แตกต่างกันบางคนอาจจะมีน้อยมีมากแต่ทุกคนมีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแต่ละคนนะคะก็เปรียบเสมือนกับดวงดาวที่รายล้อมกันอยู่นะคะบนท้องฟ้าเนาะแต่ละคนก็จะมีเปล่งประกายของแต่ละคนแตกต่างกันไปนะคะวันนี้กิจกรรมที่ครูจะให้ทำนะคะนักเรียนลองเปิดนะคะอยู่ในหน้าอะไรเอ่ยดวงดาวที่รายล้อมค่ะดูเลย ดูหน้าสารบัญ หน้า 83 นะคะ เหลือยัง ดวงดาวที่รายล้อมนะคะ เปิดไปที่หน้า 85 เลยนะคะนักเรียน วันนี้นะคะที่ครูจะให้นักเรียนทำนะคะก็คือว่าจะให้นักเรียนนะคะ ลองพิจารณาก่อนเลยลักษณะเด่นต่างๆในหน้านี้นะคะหน้า 85 ทั้ง 48 ลักษณะเด่นเนาะลองพิจารณาดูซิว่า มีอะไรบ้างนะคะแล้วให้เลือกนะคะเลือก2อย่างที่เราคิดว่าเราเนี่ยเด่นด้านนั้นนะคะเลือก2อย่าง เลือกมา2อย่างนะคะเขียนชื่อตัวเองลงไปนะคะในช่อง เขียนชื่อตัวเองลงไปแล้วก็วงกลมสวยๆไว้เลยค่ะวงกลมติดดาวไว้เลย เอา2อย่างพอนะคะรู้ว่ามีเยอะนะ ค่ะเขียนชื่อตัวเองเลย ได้ ค่ะน่ารักก็ได้ค่ะหลงตัวเองมากพอก็เขียนเลยนะคะ ค่ะ ค่ะเขียนชื่อตัวเองลงไปบรรทัดแรกก็ได้ค่ะ เขียนชื่อตัวเองนะคะสองที่แล้วก็วงกลมสวยๆไว้นะคะ เสร็จยัง ใช่
ชุติมาชุติมาเขาเป็นคนสนุกสนานมากๆที่เขาเขียนชื่อตัวเองลงไปสองช่อง จะได้แปลว่าสนุกสนานมากๆเลย
ยีกันวนไปวนมา เสร็จหรือยังเสร็จหรือยังคะ เขียนชื่อตัวเองลงไปนะคะสองช่องเลือกเอาช่องใดช่องหนึ่งแล้วก็ ลงชื่อตัวเองไว้นะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวครูจะให้เวลาเรา15นาทีนะคะในการที่จะไปตามหานะคะเพื่อนตามลักษณะเด่นต่างๆนี้นะคะ แต่ว่ามันจะไม่เป็นแบบนี้นะคะเฮ้ยแก เลือกเอาช่องใดช่องหนึ่งอย่างนี้ไม่เอานะคะให้ใช้วิธีว่าเราเป็นคนตัดสินเพื่อนอย่างเช่น ตัวเองเป็นคนจริงใจนะอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เพื่อนเซ็นให้ในช่องที่เป็นคนจริงใจนะคะ โอเคนะเป็นคนตัดสินแล้วบอกเพื่อนด้วยเพื่อนจะได้รู้นะคะว่าเราเห็นเพื่อนเป็นอย่างไรเนาะ เดี๋ยวครูให้เวลา15นาทีนะคะ จับเวลาค่ะ15นาทีลุกได้เลยนะคะลุกไปหาเพื่อนได้เลย จับเวลาแล้วนะเดี๋ยวดูนาฬิกาด้วย
ไหนดูที่พี่มา แต่อันนี้เขามองแหวนดู คนที่รู้ได้เลย อ้าว เขาเป็นคนเฮียนะเป็นคนรับผิดชอบเฮ้ยบังเอิญตอนนี้
ที่ต้องเป็นคน
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะเหลืออีก10 นาทีค่ะ
พี่นะจ๊ะ
อ่ะอีก4 นาทีค่ะอีก4 นาที
น่ารัก
ใครนั่งที่แล้วไหนลองนับซิว่าได้กี่ช่อง ไม่รวมตัวเองก็ได้ค่ะรวมก็ได้มีค่าเท่ากันรวมตัวเองไปเลยงง
ดึงมา ชุดแบบมันลงหลัง
ใครได้20ขึ้นไปยกมือ20นะคะ25 25ครูให้เวลาน้อยไปด้วยนะไม่เป็นไร ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เราเขียนนะคะลักษณะดีลักษณะเด่นในหน้า68เนาะก็เมื่อกี้นะที่เดินคุยกับเพื่อนใช่ไหมทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนเมื่อกี้ มีใครไหมที่รู้สึกว่าเพื่อนบอกเราซ้ำๆอ่ะ เป็นคนเคร่งศาสนาอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเหรอคะห้องนี้ขอดูหน่อยสิใส่ใครบ้างขอดูหน่อย กล้องด้วยนะคะกล้องไหนกล้องพี่กูลอ๋อเป็นตัว เขาน่าจะได้หลายอันอยู่ มีไหนอีกที่น่าสนใจ ห้องนี้มีคนจริงใจไหมคะมีใครบอกเราซ้ำๆไหมว่าเราเป็นคนจริงใจ ไม่กล้ายกนะคะอายนะคะ ดูต่อไปนะคะในหน้า 86 เนาะให้นักเรียนพิจารณาดูนะคะว่าในหน้า 85 ที่ลักษณะเด่นต่างๆเนี่ยมีลักษณะไหนไหมที่นักเรียนอยากจะมี เนาะหรือว่าอยากจะเป็นนะคะหรือว่าลักษณะอื่นๆก็ได้ที่ นักเรียนคิดถึงนะคะ นอกเหนือจากในหนังสือ นักเรียนก็เขียนลงไปเนาะอย่างต่ำประมาณ3ข้อเนาะ แล้วก็ให้เขียนอธิบายด้วยนะว่าเราจะทำอย่างไรให้เกิดลักษณะเด่นนั้นขึ้นมานะคะ ให้เกิดลักษณะที่ดีขึ้นมา ขอเป็นรูปธรรมนิดนึงนะคะ อยากเป็นคนน่ารักอย่างเงี้ยจะทำอย่างไร ก็จะพยายาม เจอครูทักทายครูทุกครั้งใช่ไหมคะ อย่างน้อย เดี๋ยวใครไม่เสร็จค่อยทำต่อนะคะ เรามาดูใบ ความรู้นะคะในหน้า 84 นะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านด้วยกันเนาะใบความรู้ในหน้า 84 นะคะ พร้อมหรือยังเดี๋ยวเราอ่านด้วยกันนะคะ 1 2 3ก่อนที่เราจะ
เห็นคุณค่าในตัวผู้อื่น เราคงต้องเริ่มต้นด้วยการมองตนเองในทางที่ดีก่อน ต่อมาก็เริ่มฝึกมองคนอื่นในทางที่ดี การคิดดีย่อมหมายถึงการค้นหาสิ่งที่ดีที่มีอยู่ และใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าให้มากที่สุด แค่การคิดดีต่อตนเองบางคนก็ทำไม่ได้แล้ว เพราะเคยชินกับคำตำหนิที่ผู้คนรอบข้างมอบให้ การฝึกคิดดีต่อตนเองจึงอาจเป็นได้ทั้งเรื่องที่ยากลำบากหรืออาจเป็นเรื่องง่ายๆ ก็ได้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่เคยได้รับ แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร นับแต่วันนี้เป็นต้นไป เราต้องมองตนเองในทางที่ดีให้ได้อย่างน้อยทุกวัน วันละหนึ่งเรื่อง เริ่มด้วยความเชื่อที่ว่าทุกคนมีคุณค่าในตนเอง เมื่อใดที่คิดว่าตนไร้ค่า ก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่ คุณค่าหรือความภาคภูมิใจในตนเองจะเกิดขึ้นเมื่อบุคคลนั้นมีทัศนคติหรือมีความรู้สึกว่าคนรอบข้างรักตนเอง ตนเองเป็นคนน่ารัก มีความสามารถ และรู้ว่าตนเองเป็นใคร เมื่อภาคภูมิใจในตนเองจะมองภาพตนเองในทางบวก ยอมรับนับถือตนเอง และมีความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง สามารถปรับตัวต่อสิ่งแวดล้อมได้ดี สามารถยอมรับได้ทั้งความผิดหวังและความสมหวังในฐานะมนุษย์ปุถุชน วิธีการที่จะเสริ สร้างความภาคภูมิใจให้มีในตนเองเพิ่มมากขึ้นนั้น มีเป้าหมายหลักเพื่อให้บุคคลรู้สึกว่าตนเองมีประโยชน์ มีความสำคัญ มีคุณค่า และสามารถกระทำสิ่งต่างๆได้ ความรู้สึกว่าตนเองประสบความสำเร็จเป็นที่พอใจของตนเอง และเป็นที่ยอมรับจากบุคคลรอบข้าง จะสร้างความสุขใจได้ การหันมองตนเองและผู้อื่นในทางที่ดีที่มีอยู่จริง จึงเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นต้องฝึกฝนจนเป็นกิจนิสัย หากมองว่าตนเองมีดีเพียงเล็กน้อย ในช่วงแรกอาจไม่ใช่เรื่องแปลกนัก แต่เราต้องฝึกสร้างลักษณะนิสัยที่ดีให้เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ความดีที่สะสมนั้นจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงแม้แต่ตัวของเราก็มองเห็นและผู้อื่นจะมองเห็นได้ด้วยเช่นกัน ในภาวะที่มีการแข่งขันกันสูงมาก เด็กเก่งเด็กขยันเด็กกล้าแสดงออก จะเป็นเด็กที่ทุกคนชื่นชม แต่เด็กที่ขาดความเชื่อมั่น ขี้กลัว ขี้อาย ไม่เอาไหน บางครั้งถูกรวมเรียกว่าขี้เกียจ โดยลักษณะเหล่านี้เป็นเพราะว่าเด็กมีความภาคภูมิใจในตนเองต่ำ ซึ่งสามารถแก้ไขได้ด้วยการสร้างความภาคภูมิใจให้เกิดขึ้น ให้รับรู้ว่าตนเองมีคุณค่า มีความมั่นคง มีความภาคภูมิใจในตนเอง จะทำให้เด็กสามารถเผชิญปัญหาหรือสถานการณ์ที่ก่อให้เกิดความคับข้องใจและความยุ่งยากต่างๆได้
อ่ะในห้องนี้มีใครเคยอกหักบ้างคะ อย่ามาห้องนี้มีใครเคยอกหักบ้าง
ตอนนั้นยังเศร้าอยู่เลย
อ่ะครูก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยอกหักนะคะ อ่ะรู้ไหมว่าในสภาวะที่เราอกหักเนี่ยนะเป็นสภาวะที่จะทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่ามากที่สุดแล้วนะคะจะรู้สึกว่าทำไมฉันไม่เป็นที่ต้องการทำไมฉันถึงแบบไม่ดีฉันไม่สวยเหรออะไรเงี้ยความรู้สึกทางลบเนี่ยจะเข้ามาที่ตัวเราเยอะมากนะคะ ครูนะตอนที่ครูอกหักใช่ไหมครั้งล่าสุดเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะคะสิ่งที่ครูทำอย่างหนึ่งก็เหมือนที่ในหนังสือแนะนำเหมือนกันนะคะก็คือบอกกับตัวเองก็คือให้แง่คิดที่ดีกับตัวเองนะคะครูบอกตัวเองอยู่3คำนะคะเป็นซ้ำๆเป็นเวลาหลายเดือนเหมือนกันก็คือฉันดี ฉันสวยฉันเก่ง อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะแล้วก็ในห้องน้ำนะคะประตูห้องน้ำก็ยังมีคำพูดดีๆนะคะครูเป็นคริสเตียนเนาะครูก็เขียน Jesus love me very much อะไรอย่างเงี้ยนะเขียนติดเต็มเลยอย่างเงี้ยนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้กำลังใจตัวเองเนาะจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อคืนมีพี่ม.6 ของเรานะคะทักมานะ5 ทุ่มแล้วนะคะ5 ทุ่ม ครูเเนี่ยก็ถามเบื่ออะไรเพิ่งอกหักมาเนี่ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็บอกอ๋อ ทำใจนะให้เวลากับตัวเองทำใจด้วยนะเขาบอกแต่ไม่เป็นไรครูภายในชั่วโมงเดียวผมก็หาคนคุยใหม่ได้ละ เว้ย อ่ะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าวิธีนี้นะคะไม่ใช่วิธีที่ดีนะคะเพราะว่าเวลาที่เราอกหักเนาะสภาพจิตใจของเรามันยังแบบว่าบอบช้ำบางทีอาจจะไม่พร้อมที่จะไปมีคนใหม่นะการที่รีบเอาคนใหม่เข้ามาเนี่ยบางทีอาจจะเป็นการทำร้ายอีกคนนึงก็ได้หรือบางทีอาจจะสร้างปัญหามากขึ้นให้กับชีวิตของเราก็ได้นะคะอาจจะหนีเสือป่าจระเข้ก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมาจากในตัวเรานะคะการสร้างคุณค่าของตัวเองที่เกิดมาจากในตัวเราจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะก็ จะหมดเวลาแล้วนะเหลืออีก4 นาทีนะคะครูขอตัวแทนนะคะขอตัวแทนสรุปบทเรียนในวันนี้นิดนึงนะคะได้อะไรครูมีของรางวัลด้วยวันนี้ นี่ สนิเกอร์นะคะสนิเกอร์ ช่วยสรุปบทเรียนให้เพื่อนๆฟังนิดนึงค่ะ
ก็สิ่งที่ ได้วันนี้นะคะก็คือแบบ คือก็ได้ว่าแบบทุกคนก็มีคุณค่าในตัวเองก็แบบไม่ควรที่จะดูถูกตัวเองหรือว่าแบบ มองข้ามสิ่งที่มีค่าในตัวเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ทุกคนก็ สามารถสร้างความภูมิใจ ในตัวเองได้แบบบางครั้งเราอาจจะไม่มั่นใจอย่างเงี้ยอย่างก็หาวิธีที่แบบทำให้ตัวเองมั่นใจได้แล้วก็ ทำให้ แบบตัวเองแบบรู้สึกแบบไปไหนก็ เริ่มมั่นใจทำให้แบบถ้าเรามั่นใจอย่างเงี้ยเชื่อว่าแบบเราจะสามารถทำอะไรแบบต่างๆได้ ดีขึ้นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะตบมือค่ะเย้ ค่ะ
แฟนอยู่ไหนอะ
เตรียมตัวเรียนวิชาถัดไป หัวหน้าบอกช้างค่ะ
นักเรียนนักเรียนทำความเคารพ